สวัสดีครับพี่น้องไทยครับ วันนี้ผม Rachata NOPPARAT ครับ จะพาพี่น้องไทยนั้น มาดื่มค็อกเทลกันครับ ค็อกเทลที่กลางเมืองใหญ่แต่พิเศษสุดนั้น ร้านค็อกเทลนี้ชื่อร้านว่า Star Star ที่แปลว่าดวงดาวครับ อยู่บนตึกสูงประมาณสัก 10 ชั้น และความพิเศษของร้านนี้นั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ หมุน 360 องศาเลยนะครับ แต่ผมจะถ่ายแค่ปีกนี้ปีกเดียว เพราะปีกนี้สวยที่สุดของร้านนี้นะครับ ร้านนั้นถูกตกแต่งไว้ด้วยรูปของดาราฮอลลีวูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักดนตรี อาทิเช่น คุณเจมส์ ดีน มาริลิน มอนโร แซม แฟรงค์ ซิเนต้า หลายหลายท่านนะครับ ถูกติดไว้ที่กำแพงด้านนี้ครับ เรานั้น น่าจะเอาแบบอย่างหรือว่าน่าจะเลียนแบบเขานะครับ เพราะว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งนั้นก็ข้างล่างที่ผมเห็นคุณเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นรูปของ นักแสดงแล้วก็นักดนตรี นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งอีกฟากหนึ่งของอีกปีกหนึ่งที่ผมจะบอกนั่นคือเคาน์เตอร์บาร์ครับด้านนี้ครับ วัยรุ่นต่างๆก็หลั่งไหลครับมา ดื่มค็อกเทลที่ร้านนี้ครับ แล้วค็อกเทลที่ร้านนี้ต้องพิเศษจริงๆครับ ถึงจะได้มาดื่มกัน ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ดาราล่ะครับ <laughs> ผมเองก็ สงสัยอยู่ว่าผมเนี่ยเป็นดาราหรือเปล่า แต่ตอนนี้แล้ว เราต้องหาค็อกเทลดื่มครับ การดื่มสุราทำให้การขับขี่และการขับขี่รถแล้วก็การดำเนินชีวิตนั้น ลดลง เพราะฉะนั้นดื่มได้ครับ พอเป็นกระแสอย่าดื่มเยอะนะครับ รักนะครับ สวัสดีครับผม